สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ก็ยังคงอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ พร้อมทั้งนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ในการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่นะคะ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ จะลงกันไปในพื้นที่ใดและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้านใด เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย และกำลังพลจิตอาสา พร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดกลางจำนวนหนึ่งคัน ออกให้ความช่วยเหลือนางหนูเทียนวันวาน ราษฎรบ้านเลขที่ แปด บ้านโนนตูมหมู่ห้า ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ประสบภัยจากเหตุพายุฤดูร้อนนะคะ ได้พัดบ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นบางส่วน พร้อมกันนี้ยังได้มอบน้ำดื่มให้แก่ราษฎรที่ประสบภัย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีแก่ราษฎรผู้ประสบภัย ณ บ้านเลขที่ แปด หมู่ห้า ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และมาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ ลงกันไปในในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์และยานพาหนะ เข้าทำการสำรวจความเสียหายบ้านพักและวัดในพื้นที่อำเภอเวียงเชียงรุ้ง และอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน ลมกรรโชกแรง และดำเนินการขนย้ายซากปรักหักพัง กระเบื้องหลังคา และเก็บกวาดกิ่งไม้ เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุดนะคะ พร้อมกันนี้ก็ยังได้จัดชุดศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า เข้าดำเนินการสำรวจความเสียหายในพื้นที่อำเภอแม่สรวย และอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านห่างไกลและปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือบ่อยๆ หมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ